สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ fahsai อีกแล้วนะคะใน fahsai อะไร <coughs> Roblox กันนะทุกคน วันนี้พี่ fahsai จะพาทุกคนไปดูงานแต่งของลูน่ากับน้องเห็ดทุกคน เป็นอะไรที่แปลกวันนี้คือเป็นวันที่ลูน่าเนี่ยต้องมาแต่งงานกับน้องเห็ดนะทุกคน คือลูน่าในซากุระนี่ก็จะใส่โบนะทุกคน แต่ถ้าในลูน่าในชีวิตจริงเนี่ย เธอไม่ใส่โบหรอก เธอใส่ว่าผมทรงนี้แหละเหมาะกับลูน่าแล้ว ทีนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูเรื่องราวงานแต่งของลูน่ากับน้องเห็ดกันเลย เฮ้ย นายเพิ่งมาเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมนายเพิ่งมาอย่างนี้ล่ะ เราจะแต่งงานอยู่แล้วเนี่ย พวกเราขอโทษที่มาช้า ถ้างั้น ผู้บ่าวเขาจะพาฉันเข้างานแต่งอยู่แล้วเชียว เดี๋ยวฉันต้องพาพวกเธอเข้างานแต่งก่อน เดี๋ยวมานะ เอาผู้ชมเข้าเสร็จแล้วทีนี้ ผู้บ่าวพาฉัน โอเค เอาผู้ชมเข้างานแต่งเสร็จ ทีนี้ ผู้บ่าวพาฉันเข้างานแต่งหน่อยสิ ได้เลยครับ ทุกคนคือฉากนี้เนี่ยของลูน่าเนี่ย ลูน่าเดินแบบ slow motion มากเลย โทษทีนะทุกคน พอดีมันเร็วไปหน่อย มันวิ่งไปหน่อยทุกคน วันนี้ลูน่าจะได้สมหวังกับน้องเห็ดไหมเนอะเฮ้ยเริ่มมีวิ่งแล้ว ใส่จะต้องทำให้มันช้าๆกว่านี้ ให้มันแบบ slow motion ไปเลย เนี่ยโคตร slow motion แต่วันนี้คนมาน้อยมากเลยทุกคน เป็นแค่งานแต่งเล็กๆกับทุกคน โอเคทุกคน นี่เรามาดูงานแต่งของลูน่ากับน้องเห็ดกันเลย เย้ น้องเห็ดเราจะได้แต่งงานกันแล้วนะ อุ้ยฉันก็ดีใจเหมือนกัน คนนี้ก็คือน้องเห็ดในร่าง ในร่างคนนะ น้องเห็ดนี่ก็จะใส่ชุดเจ้าชายในร่างคน เนี่ยน้องเห็ดก็จะผมแดงนะ เพราะทุกคลิปน้องเห็ดเนี่ยผมโคตรแดง <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันต่อเลย โอเค โอเคจ้า ทีนี้เธอจะยอมรับ เขาเป็นแฟนเธอไหมล่ะ ลูน่า ยอมรับสิคะ แล้วคุณจะยอมรับ น้องเห็ดคุณจะยอมรับลูน่าเป็นแฟนหรือเปล่า ใช่ครับผมจะยอมรับ เอาลูน่าเป็นแฟนครับ โอเค ฮะ เย้แต่งงานกันแล้วทุกคน นี่ก็คือฉากที่เด็ดที่สุดเลยก็คือลูน่ากับน้องเห็ดแต่งงานกันแล้ว ทีนี้เราก็ไปดูฉากต่อไปกันเลย นี่ไงทุกคน ฉากต่อไปก็คือลูน่าถูกน้องเห็ดอุ้ม <laughs> แล้วดูลูน่าตามองอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย ฉากนี้โคตร slow motion มากทุกคน ทุกคนนี่ฉากของน้องเห็ดกับลูน่าทุกคน เดี๋ยวพี่ fahsai จะสร้าง playlist เรื่องราวความรักลูของลูน่ากับน้องเห็ดนะทุกคน เดี๋ยวพี่ fahsai จะไปสร้าง playlist เรื่องราวความรักของน้องเห็ดกับลูน่าทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่กันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ ไปก่อนแหละ